ค่ะสจเองค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เนาะ เดือน 3 2 3 เหมือนกัน โอ้ลงท้ายด้วย 3 ทั้งนั้นเลย ก็เป็นวันครบรอบ1 ปีที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เนาะค่ะ มาดูสวนผักกันว่า มันมีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นยังไงบ้าง ระยะเวลา 1 ปี มาดูค่ะ นี่ค่ะ ก็ นะดู ว่าสจ ระยะ1 ปีนี้ตอนที่เราย้ายเข้ามาก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมดินเตรียมอะไรปลูกหลายๆอย่างเนาะค่ะ อันนี้สจก็เพิ่งตัดไปวันนี้ ตัดทุกๆ3 วัน 3 วันตัดทีค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ วันนี้จะทำวิดีโอยาวหน่อยเนาะเอาเก็บไว้ดู นี่ค่ะกะเพรากระเจี๊ยบ มะเขือ แล้วก็สตรอเบอรี่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างรั้วบ้าน โอ้ยดอกอันนี้มาแล้วเด้อ ดอกอัญชันมาแล้ว นี่ค่ะ อะไรเนี่ย ผักเสี้ยนสจคือ แห้งแคละขนาดนี้ นี่ค่ะก็มีมัน มีชะอม อันนี้ดอก บานชื่นเนาะ นี่ค่ะ ดอกบานชื่น ชะอม ใบอะไรเนาะเนี่ยมะ ผักชีฝรั่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็มะละกอ รอบนี้สจว่า น่าจะได้กินอยู่เด้อนี่เด้อ ดอกแข็งแรงอยู่ มันร่วงตลอดเลยสจก็เลยเอาน้ำกล้วย เห็นไหม กล้วยน้ำผลไม้อะไรที่เรากินเปลือกมันอ่ะ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้แล้ว เอามาลดได้ผลดีมากเลยใบเขาเปลี่ยนสี สุดยอด แต่ก็รอดูต่อไปว่าเขาจะ ติดลูกให้สจไหม จะมีผลผลิตให้ได้ลิ้มลองไหม ถั่ว หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้ถอน นี่เนาะค่ะ ถั่ว กลับมาจากไทยก่อนนะสจจะถอน ตอนนี้ยังถอนไม่ได้ เพราะถอนแล้วต้องขุด นี่ค่ะ พริกอันนี้พริกไทยเผ็ดมาก เผ็ดมากจริงๆ นี่ค่ะจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ แคกับดอกไม้ อันนี้ก็มะละกออีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ น่าจะได้อยู่เนาะน่าจะติดลูกให้สจอยู่เนาะ อันนี้ก็ เวลาประมาณ 1 ทุ่ม 25เนาะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์ แล้วก็อันนี้ก็ปลูกทำรั้วบ้านรกหน่อยเด้อช่วงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้ช่วงยังไม่มีที่เก็บของเก็บอะไรก็ เอาวางวางวางไว้ก่อน มันไม่ใช่ว่าจะทำอะไรได้ รวดเร็วทันใจเนาะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว กะเพรา มัน อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะนี่เนาะ อะไรบัวบัวสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ นี่ค่ะดอกไม้ ดอกสวยๆ สวยเหมือนคนปลูกเลยเนาะบุย <laughs> นี่ค่ะเอ้ย ชื่นใจแท้ ดอกไม้งามอยู่เด้อ แต่มันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ หนาวกำลังมา นี่ค่ะ เดี๋ยวถอยหลังกัน แล้วก็อันนี้ก็ ในไม้พาเลทที่สจได้ทำไปเนาะ นี่ค่ะ ก็กะเพรา พริก ดอกไม้ เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ นี่ค่ะ ก็มีหอม นี่พริก นี่ค่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง grapes อุ้ยลืมให้ดูบักม่วง เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง นี่บักม่วงสจ ต้นใหญ่แล้วเด้อ เดี๋ยวดูกันเด้อ นี่ค่ะ นี่ก็ส้ม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็คือแมกโนเลียนะคะ แมกโนเลีย ปลูกตรงนี้ ให้มันขึ้น สูงๆ ให้มันบังเพื่อนบ้าน ไม่ให้เพื่อนบ้านเห็นเนาะ นี่ค่ะ แมกโนเลีย ดอกเขาหอมมาก แล้วก็อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ก็มี โหระพา bay leaf plant พริก นี่ค่ะพริกสจก็อุ้ยมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว เริ่มแดงมาแล้วค่ะ แดงมาแล้ว ปีหน้าสจจะไม่ปลูก หลายสายพันธุ์แล้วสจจะปลูกแค่สายพันธุ์ที่ต้องการ ที่สจชอบกินเนาะเอาแค่นี้พอไม่ต้องไปปลูกอะไรเยอะแยะ แต่ก็ดีกว่าซื้อด้วยค่ะ นี่ค่ะ กล้วย หวังว่า ออกลูกให้สจได้กินเร็วๆ หวังว่า โอ้ หักตัวนี่ แล้วก็อันนี้อะไรนี่ ใบชะพู แล้วก็มะเขือเทศเอ้ย เห็นไหม มะนาวแล้ว เดี๋ยวก็ตายหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ นะสจก็จะ รีบๆเดิน อันนี้ก็ โหระพาค่ะ โหระพา ไม่รู้โหระพาหรือแมงลัก น่าจะโหระพา เดี๋ยวกันนะ โอ้ยจะอะไรหรอก มันกลายพันธุ์ค่ะสจก็เลย สับสน อันนี้แก้วมังกร อันนี้แมงลักค่ะ แมงลัก สะใจเลย ได้เมล็ดสะใจเลย มะลิ มะลิไทยค่ะมะลิไทยอุ้ยหอมชื่นใจแท้ๆนี่ค่ะมะลิไทย มืดแล้ว เสียงนกเจียวจ้าว พริก นี่ดกมากเลยนะ ก็ ลูกมา รบกวนนิดหน่อยก็เลยต้องโพสต์ก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะพริกโอ้ยดกขนาด อย่างงามเลยค่ะต้นอย่างใหญ่อย่างสูง เดี๋ยวสจจะให้ดูข้างล่างด้วยดูนี่ นี่ค่ะ งามมาก โอ้ย ได้แค่จุดเดียวจุดนี้สจก็พอใจละ นี่ค่ะดูนี่อุ้ยอันนี้ก็ราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้ซาเวียน่าจะใช่เด้อดอกไม้นี่เพื่อนบ้านให้มาแล้วก็ใช้ กุ้ยช่ายเนาะค่ะยาวไปนู่นเลย นี่ค่ะก็ ตรงนี้เนาะก็ เป็น สามเหลี่ยมที่สจได้ปลูกมะเดื่อฝรั่งลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวสจจะถอยให้ดู ตอนนี้ก็เริ่มเต็มเข้ามาแล้ว ดีงามเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ ดอกดาวเรือง กะเพรา sweet basil กระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบอันนี้สำหรับต้มดื่มนะคะน้ำที่มันเป็น ดอกสีแดงๆอะค่ะสจก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร กระเจี๊ยบ เป็นผักกระเจี๊ยบ เอาไว้ ต้มดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาเนาะทำชา มาดูข้างในนี้ก่อน นี่ก็ดอกไม้ค่ะ กำลังมาดอกเบญจมาศ นะคะ ดอกเยอะเลยนะถ้ามาแล้วอ่ะ อันนี้ก็ตะไคร้สจคิดว่าสจจะไม่ได้ตะไคร้แล้ว แต่สุดท้ายก็ได้มา คิดว่าดินมันไม่ดี นึกว่ามันจะตาย มันก็ไม่ตาย งามด้วย อย่างนี้ แล้วก็มะเขือค่ะมะเขือ ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างช้าไปหมดเลย เห็นไหมมะเขือตอแหล นี่ค่ะนั่นอันนั้นก็มะเขือ นี่ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกบานไม่รู้โรย โรสแมรี่ อันนี้ก็กุ้ยช่ายเนาะ นู่นดู เมื่อก่อนนี้ไม่มีอะไรเลยนะตรงเนี้ย ตรงที่สจได้ถ่ายไว้ให้ดูเนาะ ตอนนี้เต็มแล้ว โอเค ดูหน้าบ้านกัน ทีนี้หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านก็ ตรงนี้ทางประตูเข้าที่สจได้ทำทาสีไป อันนี้ก็กระถิน succulent spot ก็เป็นพวกกุหลาบหินอะไรประมาณนี้ค่ะ กุหลาบหินไม่รู้มันจะรอดให้สจไม่รู้ ก็รอดูกันต่อไป นี่ค่ะ มืดแล้ว <laughs> มีเวลาไหมเนี่ย อันนี้ก็หน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าบ้าน ก็ปลูกพริก ปลูกพริกกับดอกแก้ว นี่ค่ะ ปลูกพริกกับดอกแก้ว เพื่อนบ้านเดินผ่าน เขาจะทักทายตลอด แสดงว่าเขาเห็นสจถือโทรศัพท์เขาเลยไม่เรียกทักทาย อันนี้ก็ดอกแก้วค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็นพริกเนาะที่สจได้ปลูก ปลูกคละกันไปค่ะ เพราะว่าเสียดายพื้นที่ให้มันโตไปด้วยกัน แล้วเวลาพริกสุกเราก็เก็บแล้วก็ดึงออกถอนออก แล้วก็ให้ดอกแก้วโต เต็มที่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ผลไม้เนาะค่ะ ผลไม้ อันนี้ก็ persimmon orange cherry avocado and apple mango that mango and apple แล้วก็ apricot นี่ค่ะ นี่พริกเยอะแยะเลย เห็นไหมอ่ะ ดกมาก แล้วสจก็ได้ปลูก ไผ่หวานนะคะ ตรงนี้ไผ่หวาน หวังว่ามันจะงอกให้สจด้วย แล้วก็มาดูพริกอีก โอ้ยสะออนพริกเนาะแกเอ้ย โอ้ย เพื่อนบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะว่าสจบ้า <laughs> ปลูกเยอะปลูกแยะปลูกอะไรเยอะแยะกินไม่ทัน
Guitar in the bin.
โอเคค่ะ ลูกก็มารบกวนดีแท้โอ้ยสจก็ต้องถ่ายวันนี้เด้อ นี่แหละค่ะ บักหลุย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ หน้าบ้านเนาะหนาวมันก็ หญ้าก็เริ่มตาย ไปมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็สจก็ได้ปลูก star jasmine เนาะ star jasmine ให้มัน ขึ้นทำรั้ว บ้านสจนี่ชอบ jasmine มาก ๆ เลย มะลิ อันนี้ก็ จะรกหน่อยนะคะ เพราะสจได้ปลูก ฟักทอง pumpkin เวลาสจเรียกฟักทอง ลูกสจจะบอกตลอดว่าไม่ต้องเรียกแบบนี้นะวสัน <laughs> มันก็ความหมายของฝรั่งเนาะค่ะ มันก็ เจ็บเจ็บแปบแปบอะไรประมาณนี้ค่ะอุ้ยเอาเอา คัน อันนี้เชอรี่หนึ่งต้นนะคะ นี่ pumpkin หนึ่งลูกตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มืดแล้ว มืดแล้วค่ะ มืดแล้ว เดี๋ยวจะรีบๆเดิน แล้วก็ นี่ค่ะ pumpkin สองลูกลูกอะอย่างใหญ่ อย่างใหญ่ ใหญ่มากเลย โอ้ย มืดเร็วแถะเวลามันจะมืดมันก็มืดบุ๊บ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 เลยเด็ นะนะนะหาก่อน เห็นไหมเอ่ยนั่น Asian pumpkin ก็มีเด้อจ้ากะชื่ออะไรดอกแกเอ้ยฉันก็ไม่รู้ เห็นไหมมะเขือพวงสอจอมันก็แอบมาอยู่ในนี่ pumpkin cover หมดเลย คันเนี่ยบาดที่นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ ออกก่อน คันบาดที่นี่ หามองก่อน โอเค อันนี้ก็หลาย ๆ อย่างเนาะค่ะ นี่ ดอกไม้ นี่ค่ะ ก็ curry plant tamarind หลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวสจขอ ข้ามตรงนี้ไปหน่อย อันนี้หน้าบ้านเด้อ หน้าบ้านก็ แมงลัก กะเพราอะไรประมาณนี้ค่ะ อุ้ยดอกไม้งามขนาด มะกรูดเนาะค่ะมะกรูดที่สจได้ เพาะด้วยเมล็ดเนาะ ใบบัวบก นี่ค่ะ แล้วก็ พริกหน้าบ้าน Hello sweetie นี่ค่ะพริก หน้าบ้านก็พอใช้ได้อยู่เด้อ ลองดินค่ะปีแรก นี่ค่ะ ต้นน้อยๆแค่แกนแกลนก็โอเคอยู่ นี่ค่ะ ซาเวีย อันนี้ก็บาซู โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ